เดี๋ยวเรามารู้จักน้ำมันนวดสมุนไพรนะอาจารย์โรจน์ นะซึ่งเป็นสินค้าเบอร์หนึ่งเป็นสินค้าที่สุดยอดนะฮะในเรื่องของการดูแลจากภายนอกสู่ภายใน นะเรามาดูกันว่าตัวนี้สรรพคุณยังไงบ้างนะสรรพคุณยังไงบ้างให้ดูขวดก่อน นะครับให้ดูขวดก่อนตัวนี้นะขวดเล็กๆนะถือว่าเป็น เล็กพริกขี้หนูเลยนะครับอันนี้ ยาน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์บรรจุในขวดยี่สิบกรัมยี่สิบกรัมแต่ดูก่อนนะว่ามันมันเขาใส่มานี่ก็คือเต็มขวดเลยนะ เต็มขวดเลยนะส่วนผสมก็ว่าจะว่าจะเป็นต้นนางแซงนะโคกกระออมต้นกระเมงตัวเมียเถาเอ็นอ่อนแล้วก็ที่สำคัญคือหญ้าเอ็นยืดนะทั้งหมดสมุนไพรในยี่สิบกว่ารายการนะเราไม่พูดทั้งหมดวันนี้เราพูดเป็นบางตัวในเรื่องของสมุนไพรที่จะช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นยังไง เรื่องของ เถาเอ็นอ่อนก่อนนะครับเรื่องของเถาเอ็นอ่อนมาดูว่าเถาเอ็นอ่อนนี่มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ นะสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนเนี่ยช่วยในเรื่องของการที่เกี่ยวกับเส้นเอ็นเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเถาเอ็นอ่อนนะครับเถาเอ็นอ่อนเนี่ยนะเรื่องของการ เขาเรียกว่าปวดเส้นปวดเอ็นเส้นเอ็นพิการรักษาเส้นเอ็นนะเกี่ยวกับระบบเอ็นทั้งหมดเถาเอ็นอ่อนช่วยได้เราสกัดมาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว นะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเส้นเอ็น นะใช้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยนะตามร่างกายตามข้อตามเข่านะในส่วนที่เป็นเส้นเอ็นทั้งหมดอันนี้เถาเอ็นอ่อนนี่ช่วยได้เลยนะและอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับระบบเส้นเอ็นก็คือต้นเอ็นยืดนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะต้นเอ็นยืดเนี่ยคือเป็นสมุนไพรที่จะช่วยในเรื่องของรักษาอาการปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่านะปวดต้นคอนะปวดหลังหรือว่าเกี่ยวกับระบบเส้นเอ็นตัวนี้สมุนไพรตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการ ผ่อนคลายเรื่องของเส้นเอ็นนะมีหลายประเทศที่เอาใบ เอาต้น หญ้าเอ็นยืดเนี่ยเอาไปทำเป็นชาต้มดื่มเพื่อที่จะ ในเรื่องของการที่จะช่วยในเรื่องของผ่อนคลายในเรื่องของเส้นเอ็นแต่วันนี้เราสกัดมาไว้ในขวดนี้เพื่อที่จะใช้ทาถูนวดให้มันผ่อนคลายนะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นบางตัวนะครับที่จะช่วย ในเรื่องของระบบเส้นเอ็นนะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ เกล็ดสะระแหน่อันนี้จุกเสียดแน่นหน้าอกช่วยผ่อนคลายช่วยลดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมอันนี้ช่วยได้สมุนไพรตัวนี้ช่วยได้สรุปเลยนะในขวดนี้สมุนไพรหลายตัวนี่หนึ่งก็คือช่วยในการขับพิษออกจาก ช่วยในการขับพิษพิษอะไรบ้างพิษแมลงสัตว์กัดต่อยไม่ว่าจะเป็น ต่อเป็นแตนเป็นแมงป่องตาขาบพวกนี้ช่วยได้เลยนะแล้วก็ตัวที่สองก็คือช่วยในการคัดเลือดห้ามเลือด นะโดนมีดบาดแมวข่วนเลือดอะไรต่างๆมีเลือดซึมมาตัวนี้เปิดออกมาแล้วก็ใช้แต้มเลยมันจะหยุดเลือดห้ามเลือดได้เร็ว นะแล้วก็ที่สามก็คือในเรื่องของการปวดเมื่อยตามร่างกายไม่ว่าจะปวดแขนปวดคอปวดเข่าอะไรต่างๆพวกนี้มันจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะเพราะฉะนั้นจะเหมาะในการที่นักกีฬาคนทำงานหนักก่อนจะออกไปทำงานก่อนจะออกไปเล่นกีฬาตัวนี้เราก็มีการทานวดถูตามร่างกายก่อนนะการเคลื่อนไหวในวันนั้นก็จะดีขึ้นนะแล้วก็ที่สี่ก็คือเรื่องของเส้นเอ็นอันนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าทุกสัดส่วนเนี่ยในการเคลื่อนไหวการขยับเขยื้อนเนี่ยมันเกี่ยวกับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อมันจะรวมกันเพราะฉะนั้นปวดข้อปวดเอ็นต่างๆตัวนี้จะไปช่วยได้ในเรื่องของการที่จะไปช่วยในเรื่องของผ่อนคลายแล้วก็รักษาเส้นเอ็นอ่ะอันนี้มาดูวิธีการใช้ ว่าต้องใช้ยังไงบ้างก่อนใช้ทุกครั้งอย่าลืมเปิดฝานะ <laughs> นะต้องลืมเปิดฝานะอันนี้พอเปิดฝามาแล้วขั้นตอนแรกเลยพิสูจน์การดมก่อนว่ากลิ่นของเขาเนี่ยนะหอมเป็นสมุนไพรธรรมชาติถ้าเราดมแบบนี้ มันแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะกลิ่นอ่อนๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดอยากสัมผัสกลิ่นของสมุนไพรจริงๆนะตัวนี้เราก็เอามาทาแบบนี้ แล้วก็ถูเลยนี่หมุนเลย เราเคยเห็นเด็กดมกาวใช่ไหมนี่เราถูหมุนเลยพอหมุนเสร็จปุ๊บสมุนไพรตัวนี้ที่มันเป็นสกัดแบบนาโนเนี่ยมันจะแตกตัวในมือของเราแล้วก็ทำแบบนี้ฮะนี่แล้วก็สูดดม อ่าเอาให้ลึกเลยนะเอาให้ลึกเต็มปอดเลยเอาลองดูใหม่ อ่าเนี่ยสูดไปสักปื๊ดสองปื๊ดนะตัวนี้จะไปช่วยในการที่เพิ่มออกซิเจนในระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยทำให้ระบบการหายใจเราดีขึ้นนะโดยเฉพาะช่วงนี้ใครที่ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสโอ้โหนะอากาศไม่พอบางทีนะแน่นจุกมันอากาศไม่พอออกซิเจนไม่พอตัวนี้ช่วยเพิ่มออกซิเจนได้เราทาที่แมสเลยฮะทาที่แมสเลยมันจะช่วยหายใจได้โล่งเลยนะนอกจากนั้นไอระเหยของน้ำมันไอระเหยต่างๆเนี่ยนะไป search ดูเลยนะเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการที่อ่าเขาเรียกว่ากำจัดเชื้อโรคบริเวณโดยรอบถ้าเกิดมีตัวนี้ไอระเหยเราทาที่ปกเสื้อได้นะทาที่ปกเสื้อทาที่แมสไอระเหยตัวนี้ก็จะไปช่วยดักจับเชื้อโรคได้ด้วย นะอันนี้วิธีนะก็คือการดมก็ยังช่วยและทีนี้การดมนี่ช่วยให้เรื่องของการนอนหลับได้ดีบางคนเนี่ยนอนไม่หลับเอาตัวนี้สักปืดสองปืดนะก่อนนอนนะท่านจะหลับสบายทำไมถึงจะช่วยในการนอนหลับตัวนี้มันจะไปดีลิทข้อมูลความกังวลสงสัยอะไรต่างๆอยู่ในหัวของเราเนี่ยให้มันออกไปพอเราคลายความกังวลแล้วปุ๊บการนอนหลับก็จะทำให้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนั่นเอง อ่าเห็นไหมนะแค่ดมนะนี่แค่ดมนะ แล้วส่วนใหญ่กังวลเรื่องอะไรกังวลเรื่องหนี้สิน <laughs> มีหนี้เยอะมันก็เลยนอนไม่หลับตัวนี้มันจะไปช่วยไปช่วยให้ในเรื่องของการล้างหนี้ล้างสินไปชั่วคราวนะลืมหนี้ลืมสินไปชั่วคราวแล้วก็หลับสบายนะตัวนี้นะแค่ดมนะอันนี้แค่ดมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปวดเมื่อยเราก็ทานะใครที่ อ่าใครที่มีอาการนิ้วล็อกนะนิ้วล็อกนะเราก็ทาที่ข้อพับนี่ก่อนทาแล้วก็ถูให้เข้าไปแล้วก็ทาที่ข้อมือนี่ก่อนนะทาถูแล้วก็เอาเนี่ยนะกำกำปั้นแล้วหรือใช้เขาเรียกว่าไม้เงกนี่เนาะถู ให้มันยาได้ซึมเข้าไปตามเส้นก่อนนะเสร็จแล้วมีนิ้วล็อกตรงไหนเราก็สมมุติว่านิ้วกลางมันล็อกใช่ไหมเราก็มาทาที่ข้างๆนิ้วเนี่ยแล้วก็คึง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 ไปให้พังผืดตัวที่มันเกาะเป็นนิ้วล็อกเนี่ยให้มันแตกให้มันผ่อนคลายออกแล้วก็บีบบีบดึงดึงบีบบีบดึงดึงแบบนี้บีบบีบดึงดึงอาการนิ้วล็อกก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางนะอาจจะเพิ่มนิดหน่อยนะนวดนวดนวดแล้วก็ดึงที่ปลายมือเล็กน้อยเนี่ยแบบนี้ นะอาการนิ้วล็อกผ่อนคลายลงได้เร็วหลายคนนิ้วล็อกก็จะมาทาที่นิ้วแต่ว่าเราต้องใช้ที่เส้นก่อน นะถ้าเกิดนิ้วเท้าล็อกก็เหมือนกันนะเราต้องไปทาที่ข้ออ่าเขาเรียกว่า ใต้เข่า แล้วก็ไปทาที่อ่าบริเวณที่มันเป็นนิ้วล็อกก็ค่อยผ่อนคลายลงนะนี่คือการใช้นะการใช้คร่าวๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคอตกหมอนบางคนนี่เนาะเอ็นอย่างเงี้ยนะคอตกหมอนหรือว่าเขาเรียกว่าสะบักจมนะประมาณนี้นะสะบักจมคอตกหมอน อ่าคิดว่ายกแขนไม่ถนัดแล้วบางคนก็แบบเอี้ยวคอเอี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่ถนัดก็แปลว่าบางคนก็บอกคอตกหมอนนี่ก็คืออาการแบบนี้ให้เราทาตรงต้นคอนะไหปลาร้านะครับแล้วก็ค่อยมากดนาผ่อนคลายตรงนี้ก็จะช่วยบรรเทาได้อย่างมากนะครับตัวนี้นะเนี่ยช่วยช่วยได้มากนี่ก็คืออาการปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว นะใครมีปัญหาที่สุขภาพไม่ว่าจะเป็นอคอตกหมอนสะบักจมหรือว่าจะเป็นนิ้วล็อกนะหรือว่าจะเป็นแมลงสัตว์กัดต่อยนะหรือว่าจะเอาไว้ในห้องครัวเวลาโดนมีดโดนอะไรเวลาทำครัวก็จะช่วยได้ทัน นะน้ำมัน กระเด็นปุ๊บแต้มเลยแผลเป็นไม่มีนะตัวนี้นะอ่าแผลเป็นไม่มีสมุนไพรหลายตัวช่วยได้ อ่าหลายตัวช่วยได้อ้าวอีกอันนึงอันนี้หลายคนที่มีรังแคชันตุบนหัวหนังศีรษะเนี่ยแนะนำเลยครับหลังจากที่สระผมแล้วเอาตัวนี้เราแต้มแต้มละเลงละเลงเลงไปที่หัวนะรังแคนะครั้งเดียวนะหยุดเลยนะหรือลดลงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ตัวน้ำมันนวดสมุนไพรนี่นะอ้าวลองดูถ้าลองไปใช้ดูแล้วท่านจะรู้ว่าเฮ้ยมันมันช่วยได้จริงๆขวดเล็กๆขวดนี้ นะขวดเล็กๆเริ่มเริ่มที่อ่าทำไมถึงวันนี้ต้องมาบรรยายเรื่องนี้ นะผมนิ้วล็อกเนี่ยสี่เดือนกำไม่ได้เลยนะนิ้วนิ้วหัวแม่มือตรงนี้กำไม่ได้เนื่องจากยกของหนักยกไปยกมานิ้วล็อกตรงนี้เลยแล้วคิดดูว่าไปหาหมอในสี่เดือนทั้งฉีดทั้งนวดทั้งกินไม่หายครับแต่หลังจากที่มาใช้ตัวนี้นวดเพียงห้านาทีนิ้วนี้ใช้ได้เท่าทุกวันนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่แพง นะไปลองดูนะครับไปลองดูนะนะยังมีวิธีการใช้อีกเยอะแยะตัวนี้และนี่คือน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์